ลมรั่วในช่องปอดก็คือมันจะมีสองแบบเนาะคือแบบที่มีแผลเปิดจากภายนอกกับแบบที่ไม่มีแผลเปิดนะคะถ้าแบบที่มีแผลเปิดก็คืออาจจะเกิดจากอุบัติเหตุหรือว่ามีอะไรไปกระแทกทำให้มีบาดแผลที่หน้าอกแล้วก็รั่วเข้าไปจนถึงช่องปอดด้านในนะคะแบบที่สองที่ไม่มีแผลเปิดก็คือคนไข้เนี่ยอาจจะมีเหมือนเป็นถุงลมหรือถุงที่อยู่ในปอดแล้วเวลาที่เขาโดนกระแทกหรือว่าวิ่งเยอะๆแรงๆเนี่ยแล้วไอ้ถุงนั้นนะมันแตกก็จะมีลมรั่วในช่องปอดได้ค่ะอันตรายมากที่สุดจากการเกิดลมรั่วในช่องปอดก็คือมีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตได้เลยเพราะว่าพอลมมันมีลมรั่วเนี่ยก็คือเหมือนทำให้ปอดเดิมที่สามารถขยายได้เนี่ยขยายไม่ได้ซึ่งมันขึ้นกับปริมาณลมที่รั่วเข้าไปถ้าเกิดว่าลมมันรั่วเข้าไปเยอะมากจนกระทั่งเบียดปอดมันก็จะเบียดทำให้หัวใจแล้วก็ช่องทั้งหมดที่อยู่ในปอดเนี่ยขยับไปอีกด้านหนึ่งทำให้การไหลเวียนของเลือดไม่ดีแล้วก็หัวใจไม่สามารถเต้นได้ค่ะก็จะหัวใจหยุดเต้นนะคะแต่ว่าถ้าลมรั่วเข้ามาน้อยๆเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงที่จะทำให้เหนื่อยแล้วก็ขาดออกซิเจนได้ค่ะ อาการของคนที่มีลมรั่วในช่องปอดเนี่ยก็จริงๆลมก็จะค่อยๆรั่วเข้ามาทีละน้อยนะคะเพราะฉะนั้นอาการมันก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างแรกสุดก็คือจะเห็นว่าเริ่มมีหายใจหอบเหนื่อยหรือหายใจเร็วขึ้นนะคะพอหายใจเร็วขึ้นในระยะหนึ่งแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าลมมันยังรั่วไม่หยุดเขาก็จะมีอาการเหนื่อยจากการหายใจเร็วแล้วก็เริ่มใช้กล้ามเนื้อ ซี่โครงกล้ามเนื้อหน้าท้องแล้วก็กล้ามเนื้อกระบังลมมากขึ้นทำให้เราเห็นว่ามีการยกขึ้นของหน้าอกอย่างรุนแรงแล้วก็มีความเร็วของการหายใจมากขึ้นหลังจากนั้นเนี่ยคนไข้ถ้าเริ่มไม่ไหวเขาก็จะเริ่มเหงื่อแตกตัวเย็นแล้วก็อาจจะดูซีดหรือดูเขียวค่ะแล้วก็อาจจะถึงขั้นหมดสติหรือหัวใจหยุดเต้นไปได้ค่ะ การปฐมพยาบาลผู้ที่มีลมรั่วในช่องปอดเนี่ยอย่างแรกก็คืออยากให้พยายามให้เขาพักอยู่นิ่งๆอย่าออกแรงเยอะเพราะว่าเดิมเขาก็หายใจเหนื่อยอยู่แล้วถ้าเขาต้องทำกิจกรรมหรือว่าเดินไปขึ้นรถหรือว่าวิ่งอย่างเงี้ยเขาก็จะหายใจไม่ไหวนะคะอย่างที่สองที่ทำได้คือถ้าเห็นบาดแผลที่มีรอยรั่วอยู่เนี่ยอาจจะใช้กระดาษปิดเป็นสามทางเพื่อให้ลมมันเข้าน้อยลงนะคะเวลาปิดสามทางหมายความว่าสมมุติว่ากระดาษเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมเนี่ยค่ะก็คือให้ปิดด้านซ้ายขวาแล้วก็ข้างบนนะคะให้ให้เผื่อข้างล่างไว้หน่อยนะคะมันจะได้ไม่ปิดไปหมดนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วคือเราควรจะโทรหนึ่งหกหกเก้าเพื่อให้รถพยาบาลเนี่ยมาเพราะว่าที่รถบนรถพยาบาลนี่มีบุคลากรที่ช่วยเหลือได้มีศักยภาพแล้วก็มีออกซิเจนได้ให้ที่ให้สามารถให้ได้ทันที ค่ะ สำหรับข้อห้ามสำหรับผู้ที่มีลมรั่วในช่องปอดเนี่ยก็คือจริงๆแบบปิดแบบเปิดเหมือนกันก็คือว่าอย่าให้เขาออกกำลังนะคะเพราะว่าเขาหายใจปกติเวลาอยู่เฉยๆก็หายใจเหนื่อยแล้วนะคะแค่นั้นแต่ว่าถ้ามีบาดแผลเปิดอยู่ในช่องอกแล้วทำให้มีลมรั่วเข้าไปเนี่ยข้อห้ามก็คืออย่าไปปิดบาดแผลนั้นเพราะว่าถ้าปิดเนี่ยทำให้ลมมันออกมาไม่ได้ด้วยพอลมออกมาไม่ได้ลมที่มันอยู่ข้างในเนี่ยมันก็จะดันช่องหัวใจแล้วก็ช่องปอดอีกข้างหนึ่งทำให้เราหายใจไม่ได้แล้วก็การไหลเวียนโลหิตเสียไปแล้วก็หัวใจหยุดเต้นได้เร็วขึ้นนะคะ การปฐมพยาบาลเบื้องต้นสำหรับผู้ที่มีบาดแผล หรือแล้วทำให้มีลมรั่วในช่องปอดเนี่ยก็คือเราสามารถพยายามจะให้เขาอยู่นิ่งๆเนาะแล้วก็รอรถพยาบาลมารับเพื่อจะรีบให้ออกซิเจนได้นะคะแล้วก็อย่างที่สองคืออาจจะปิดบาดแผลโดยปิดสามทางอย่างที่อธิบายไปว่าให้ปิดด้านซ้ายขวาแล้วก็ด้านบนนะคะเพื่อไม่ให้ลมที่เข้าไปเนี่ยปริมาณมากเกินไปนะคะแต่ว่าสำหรับผู้ป่วยที่ไม่มีบาดแผลที่ช่องอกแต่ว่าเหมือนมีลมรั่วคืออาการเนี่ยจะมีเหนื่อยมากขึ้นเนาะก็พยายามให้เขาอยู่นิ่งๆอยู่กับที่แล้วก็รอรถพยาบาลไปรับดีกว่าค่ะ